Good morning, students. สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะครับเรามาดูเนื้อหากันนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับอะไรนะครับ อ่า เราไปดูกันเลยนะครับ Let's go. เรื่องที่จะเราจะเรียนในวันนี้นะครับ อ่า จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดนะครับ ขออนุญาตนะครับ อ่า ขออนุญาตอะไรนะครับ ขออนุญาตเข้าห้องนั่นเองนะครับ อ่า นะครับ มันจะเป็นการพูดในเชิง เอ่อ เมื่อเราขออนุญาตเข้า เราไปห้องน้ำมาแล้วเราอยากจะขออนุญาตเข้าห้องเรียนนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าพูดว่าอย่างไรนะครับ เริ่มต้นด้วยคำนี้นะครับ May I อ่า May I นะครับ May I อ่า May I นะครับ May I อ่า เป็นการขออนุญาตนะครับ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง May I ยังมีอีกครับ เข้าห้องก็คือ come in please อ่า please ก็คือกรุณา May I come in come in แปลว่าเข้าไปข้างในนะครับ ขออนุญาตเข้าไปข้างใน อ่า ลองพูดดูนะครับ May I come in please May I come in please May I come in please นะครับ อ่า คำตอบก็จะมี yes หรือ อ่า ตอบสั้นๆคือ yes ตอบเต็มคือ yes you may อ่า แบบสั้นนะครับ yes แบบยาวคือ yes you may อ่ะ ดูตัวอย่างครับ May I come in please yes yes you may อ่า ครับ หรืออีกคำตอบครับก็คือ no ตอบ no ก็ได้ครับ ไม่อนุญาตนะครับ ไม่อนุญาตเราตอบ no นะครับ ถ้าอนุญาตตอบ yes yes you may หรือ no ก็ได้ no นะครับ no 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 ถ้าเต็มก็คือ no you may not นะครับ อ่า yes yes you may no no you may not นะครับ ก็ลองกันดูอีกครั้งครับ อ่า มาดูกันอีกครั้งครับ เริ่มจาก May I come in please yes yes you may May I come in please no no you may not นะครับ โอเค มาดู อ่า บทสนทนานะครับ เขาบอกว่าอะไรนะครับ เมื่อต้องการขออนุญาตเข้าห้องเรียนนะครับ ต้องขออนุญาตคือ May I come in please ครูจะตอบว่า yes Or หรือ yes you may หรือ no no you may not นะครับ โอเค มาดูในรูปกันนิดนึงครับ อ่ะ คนนี้ก็พูดว่า May I come in please? Yes อ่ะเรียนตอบไป yes นะครับ ต่อไปครับ May I come in please? Yes you may โอเค อ่ะ สองตอบนะครับ ต่อไป อ่ะ มาดูรูปสองรูปนี้ครับ ความแตกต่างนะครับ เด็กสาวคนนี้พูดว่า May I come in please? นี่ก็คือ อ่า เข้ามา เข้ามาคือ yes นะครับ มาดูรูปคนนี้ครับ เด็กชายพูดว่า May I come in please? ห้องมันเลอะอยู่ เขาตอบเลยครับ no อ่า มี yes กับ no นะครับ ทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยครับ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ มีให้เขียนตามรอยปะนะครับ แล้วก็ฝึกพูดนะครับ อ่า อย่าลืมฝึกพูดด้วยนะครับ ต่อไปแล้วก็เติมประโยคให้สมบูรณ์นะครับ ประโยคคำถามเนี่ย ก็คือ may I นะครับ แล้วก็ตามด้วย come in ที่แปลว่าเข้าห้องนะครับ แล้วตามด้วย please นะครับ อ่า นี่คือประโยคที่สมบูรณ์นะครับ ก็ใส่ดูนะครับ สามารถดูได้ที่หน้า หน้าที่แล้วก็ได้นะครับ โครงสร้างประโยคนะครับ may I ตามด้วย come in แล้วก็ตามด้วย please ตอบ yes หรือ no นะครับ ให้ดูจาก อย่างเช่นรูปแรกเนี่ยให้ดูว่ามีสีอยู่ก็น่าจะตอบอะไรครับ ก็ลองดูจากรูปเอานะครับ ว่าตอบ yes หรือ no นะครับ โอเค ก็ลองทำดูนะครับ ก่อนไปครับ อีกสักครั้งนะครับ May I come in please? Yes. May I come in please? Yes you may. May I come in please? No. May I come in please? No you may not ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปฝึกพูดนะครับ ครับ ก็วันนี้มีแค่นี้ครับ Goodbye.